สวัสดีทุกคนครับผม ผม Grammar_six และ Jinkung ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกม AVA เซิร์ฟเกาหลีและนี่ก็คือรายการ AVA Weapon Delivery ครับผม
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกับพวกเรากันอีกแล้วนะฮะ
ครับ และ
คือพักพักนี้นี่เจอกันบ่อยมาก
อืม
สามคลิปติดแล้ว
ใช่ ตอนนี้มีของใหม่ครับ ซึ่งเป็นของที่หลายคนอยากให้มันมาสักทีแต่ไม่ก็ไม่มาครับ เพราะเห็นเสียงคนหนึ่งกล่าวว่า เอ่อโหมดติดโหมดนี้นี้นี้จะมาเดือนนี้
เซิร์ฟไทยคืออ่าผมรู้ว่าทุกคนรอกันอยู่
อือฮึ
ซึ่งคือมันเป็น
เป็นการส่งเสริมให้เด็กทุกคนเล่นกีฬาครับ
มันเป็นชื่อโหมดโหมดหนึ่งฮะแต่คือเมื่อคุณเล่นโหมดนั้นจบแล้วมันจะมีแต้มให้คุณสุ่มของครับ
อือฮึ
ซึ่งของพวกนี้ก็คือเราไปดูกันเลย
อ่าเข้า inventory ครับ
ครับ
นั่นก็คือเซตสปอร์ตนั่นเอง
ครับ
และนี่ก็คือโมซินนาแกนสปอร์ตนะครับ
ครับคือประสิทธิประสิทธิภาพก็ไม่ต่างจากโมซินธรรมดา
อือฮึ และมันเป็น skin นะครับ เนี่ยผมมีซูเมียอยู่
ครับ
อือฮึซึ่งใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ เพราะถือว่าเป็นตัวเดียวกันเลย
แต่ แต่ว่าถ้าใครไม่มีโมซินคือคุณใช้อันนี้ก่อนคุณคุณไม่จำคือคุณใช้ได้
อือฮึไม่จำเป็นต้องมีโมซินเริ่มต้น
ถูกต้อง
อ่ะฮะ และต่อมา
ก็เซตนี้นะฮะอ่าอันนี้ตัวโมซินแล้วก็มีปืนพกเป็น Beretta เอ็มเอส
บริต้าเอ็มเอส เซิร์ฟไทยเพิ่งมี engrave แต่นี่ก็นะ
Beretta เอ็ม เอส อันนี้อ่าหรือรู้จักในชื่อ Beretta eSport นะฮะ
อือฮึ
แต่เขาใช้ชื่อ เอ็ม เอส แค่นั้นเอง แล้วก็มีอีกอันนึงครับที่อยู่ในเซตนี้
อ่าฮะ ก็คือระเบิด เอ็ม หกเจ็ดเอ็ม
หกเจ็ด
เอส อ่ะฮะ
อ่าเซตนี้นะฮะที่ที่เขามาขายที่เราได้กันมานี่คือเขาเอามาขายในราคาถูกแสนถูกครับ
แต่ สองพัน วอนครบทุกเซต
คือ สองพัน วอนในราคาสามสิบ
แต่
วันไอ้ไม่ไม่ไม่ใช่ราคาในระยะเวลา
เออ ฮะ
สามสิบ วันเออ
อือฮึ
ซึ่ง สองพัน วอนเนี่ยถ้าเทียบแล้วประมาณร้อยหนึ่งอะที่เราเติมกันอะ
อือฮึ แต่สุด
ร้อยหนึ่งสามสิบวัน
เฮ้ยจินแต่ก็น่าเสียดายนะไม่มีอีกชิ้นหนึ่งอะ คือมีดไง
เออใช่เออมีดมีดมีดเป็ดอีสปอร์ตไม่มี
อ่าฮะ
คือเขาไม่อยู่ในเซตครับ
อืม ก็น่าเสียดายอยู่กัน
ซึ่ง แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันเรามาดูแค่นี้ก็ได้ เพราะว่า
แค่นี้ก็เกินพอละ อ่ะ กดเลย
ไอ้ มีดเป็ดมันก็ไม่ได้ทำให้ได้มันมันก็ไม่ได้ทำให้ผมประทับใจมากอยู่แล้ว
อืม
ก็อ่าเซตสปอร์ตนะ
เอาง่ายคุณมีมีดเป็นของคุณ ผมมีเรื่องของกูก็พอละ อืม
ลองเลื่อยเลื่อยเลื่อยดีกว่ากูเมียกูก็ไม่เลยกูเมียนาคอนด้า
อืม
แล้วก็ระเบิด เอ็ม หกสิบเจ็ด นะอันนี้
หืม
แล้วก็เอออะไรอีกวะเราไปดูกันเลยไหม
มันก็มีแค่นี้แหละสามอย่างนี่
เนาะ
กดเลย
เออเดี๋ยวก่อนเออลืมจะพูดไปบอกว่าคือเซิร์ฟไทยคือ สองพัน เอ้ยเซิร์ฟผู้ผิดเซิร์ฟนี้สิ สองพัน วอนได้สามสิบ
อือฮึ
วันทั้งสามอย่างถ้าเป็นเซิร์ฟไทยแล้วก็คุณสุ่มไม่รู้กี่ครั้งกว่าคุณจะได้สามสิบวันอะ
อืม
อย่างอย่าง
เฮ้ยยังไงก็ได้อยู่แล้วเว้ยสามสิบวันอ่ะ แต่ปัญหาคือมันจะขายเท่าไหร่ นั่นแหละ
เอ้าก็
ขายเท่าไหร่
คุณแกมนี่สุ่มอีเซนต์วาเลนไทน์ไปได้อะไรมั้งนะ
เอ่อจะบอกว่ามีแค่ Ingram Love Heart อย่างเดียวครับ สิบห้าวันสองครั้งรวด
ของถาวรไม่มีเลยเลย
ไม่มี ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ซึ่งสุ่ม
นี่พูดเลย
ซึ่งไอ้ได้สามสิบวันในครั้งหนึ่งเป็นอะไรที่เป็นอะไรที่ยากชิบหายเลย
epic YOLO มาก
แต่
เออ
เห็นนะบางคน เอ็ม สี่ สิบ เก้าสิบวันเพื่ออะไรวะ
เออ
เพื่ออะไรวะแถมตอนนี้ เอ็ม สี่ สิบ เซิร์ฟไทยคนบ่นก็ใหญ่เลยบอกว่าเอาตังกูคืนมาตังกูคืนมาเพราะว่ามัน
อืม give my money back เพราะว่ามันเป็น
อะไร
patch แรกครับ ซึ่งก็สมเป็น patch แรกจริงๆ เพราะว่าเอาง่าย patch แรกเนี่ยมันยังกากอยู่ไง
มันแท็กเชี่ยเลย
มีอาการ tag คืออัตรา tag นี่ใกล้เคียงกับ ดี เอส อาร์ นี่พูดเลยอะ
ได้
อือฮึ
มันเป็นอะไรที่แบบ ดี เอส อาร์ ดีกว่า
อืมเดี๋ยวดูให้ครับว่า ดี เอส อาร์ patch ปัจจุบันเป็นยังไงอ่ะ
โอเค
เอานอกเรื่องนิดนึง นี่ครับ เอส สี่ ห้า damage หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ เมื่อก่อนนี่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าอ่ะฮะ
สำหรับนี้ สำหรับเซิร์ฟนี้
และ พี จี เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่ง แต่ถ้าแต่งอะไรเพิ่มนี่ก็เป็น เอ่อ เดี๋ยวเอาให้ดูครับ แต่งอะไรเพิ่มนะครับ เป็นดับเบิลสองก็ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ซึ่งน้อยกว่า เอ สี่ ศูนย์ ห้า อีกหนึ่งหน่วย
แต่ เอ็ม สี่ สิบ คือระยะจะน้อยกว่า
ใช่ แต่ตารางแท็กนี่ก็ส่วนตัวใกล้เคียงกันเลย
กลางๆ
อือฮึ
คือตอนนี้ เอ็ม สี่ สิบ เซิร์ฟนี้มันดีแล้วไง
อ่าฮะ มัน the best แล้ว มันไม่ต้องมีอะไรปรับแต่ง
อินเตอร์ก็ดีแล้วอินเตอร์ก็ดีแล้วคนใช้กันบานเลยอินเตอร์เนี่ย
อ๋อ อืม และอย่างเซิร์ฟอเมริกานี่ก็มี anti macro ละ เดี๋ยวญี่ปุ่นนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามียัง
ใช่ ญี่ปุ่นตามเกาหลีครับเพราะว่าบริษัทเขาเดียวกัน
อืมฮึ
ซึ่งเซิร์ฟไทยก็รอกันต่อไป
อืม ติดตาม โอเคกดเลยดีกว่า
ครับโอเค อ่ะเปลี่ยนด่านเอ๊ะเปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านแป๊บ
นอกเรื่องมานานละ เอา
ด่านนี้มันแป๊บเดียวไม่เอาไม่เอา
<coughs> เอาหมด snipe ก็ได้
เออเนอะจะหมดอะไรดีวะ
หมด snipe มันก็มีอยู่สักกี่ด่านละด่านเออ น่าจะมีด่าน snipe ใหม่เนาะ
นี่ไง ด่านนี้ดีกว่าไม่ไม่นานแล้ว
อืม โอเค
โอเคไปเลย
อ้าวกดไม่ติด กดไม่ติด อ๋อ ได้ละ
อันนี้คือด่านอะไรนะ
ด่านเอ่ออะไรวะชิลินมาร์เก็ต ใช่
ชื่อ market ที่อยู่ในไต้หวันโอเคอันนี้เป็นโหมด sniper ล้วนนะฮะ
อือฮึ
ซึ่งโหมด sniper ล้วนเซิร์ฟไทยมีด่านเดียว
ใช่ มีด่านเฮ้ย มีสองด่านดิ ด่านเดียวได้ไง ก็ Gallery กับ Windmill ไง แล้วก็ เอ้ย ไม่สีสามด่าน Scorpion Windmill Gallery อือฮึแค่สามอย่าง
เอ้ย เออใช่ Scorpion อืม Scorpion
ก็คือด่านรถถังไง แต่เป็นโหมดเฉพาะ snipe
มีเหรอเซิร์ฟไทยมียัง
มี มีแล้ว
มีแล้วเหรออ๋อเออ
อ่าฮะ เนี่ย นี่คือหน้าตาของเจ้า Mosin Sport ครับ เห็นได้ว่าสวยนะครับ เรืองแสงด้วย
เอ่อนี่เปิดกราฟิกเท่าไหร่
เอ่อ นี่เป็นแบบ สองจุดศูนย์ แต่ปรับอาวุธสูงสุดครับ
อันนี้ผมนะฮะอันนี้ผมเต็มทุกอย่างครับคือก็จะเงาวับวับกันเลยแล้วก็จะมีแสงไฟกระพริบกระพริบด้วยครับ
อือฮึ อือฮึ
ส่วนเรื่องประสิทธิภาพก็ไม่ต่างเท่าไหร่นะเรามาดูกันปะ
อ๋อฮะ
ตรงนี้สิบเมตรโอเค
ตรงนี้ดีกว่าไหมจะได้เห็นง่ายๆ
ได้มา
มันมันเป็นกระจกไง เราไม่รู้เรื่อง ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยข้างๆเนี้ย
โอเคมา อันนี้ต่อไปอันนี้ก็ไม่เล็งนะฮะ
อือฮึ กระสุนกูมองไม่เห็นว่าปรับลืมปรับเรื่องกระสุนช่างมันเถอะ
โอเคครับ ก็คือความเร็วในการยิงเท่าปกติครับต่อไปเรามาดูซูม
เหมือนกับมอซินทำมาทุกประการอ่ะฮะ
ต่อไปเรามาดูซูมกันบ้าง
คือเรื่องซูมนี่เอ่อจำไม่ได้แล้วเพราะมันเอ๊ะเดี๋ยวนะ
ปกติโมซินเนี่ยเป็นปืนที่ quick scope ไวอยู่แล้ว
แต่ข้อเสียคือซูมไม่ค่อยลึกไงแต่นี่รู้สึกเหมือนลึกพอสมควรนะ
ใช่ ลึกเหรอ
ไม่รู้แต่มันไม่มีอะไรลึกเท่าไซเซฟ custom กับ engrave
ถูกต้อง
อือฮึ
อันนั้นคือเขาแก้ไขจุดเสียครับ
อือฮึ
ตอนนี้มาดูแล้ว แต่โมซินเซิร์ฟนี้มันมีค่า delay
อ่าฮะและรู้สึกว่ามัน no scope ดีด้วยนะ
อืม ก็เนี่ยเวลาคุณควักขึ้นมาประมาณเกือบวินึงอ่ะ มันจะซูมไม่ได้
เนี่ยครับเห็นสามจุดเนี่ยเกาะกลุ่มครับ ถือว่า no scope ได้ดีระดับหนึ่ง
โอเคครับ ต่อไปเราไปดูปืนพกกันดีกว่า
อือฮึ
ก็เป็น Beta เอ็ม เอส นะฮะ
อือฮึครับตรงลำกล้องไม่รู้มันเขียนอะไรเหมือนหมอไม่ใช่เนี่ยเป็นแค่แสงไฟเฉย
ก็ไฟก็กระพริบกระพริบเหมือนกันครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆ
อือฮึ
ใส่ท่อเก็บเสียงได้นะ
ทอเสียงก็โหอะไรวะลงทุนหน่อยสิได้ดัก ไม่
ท่อเก็บเสียงทำไมมันธรรมดาเนาะ
เออธรรมดา
ทั้งที่ตัวทั้งที่ตัวปืนก็แบบเออมีลาย
นั่นดิ
ถ้าเป็นบาบาทอสมันมีแล้ว
มันมีลายใช่
ใช่
engrave ก็ด้วย engrave นี่สวยเลยสลักไม้เลยอ่ะ
แต่อันนี้เป็นธรรมดาเนาะ
อือฮึ อ่ะมาดูชิ้นสุดท้ายดีกว่าระเบิด
ครับ
ดูสิว่ามันจะเป็นลายอะไร
อ่า อันนี้ ระเบิดก็เรืองแสงเหมือนเดิม
ไหนเอ่ย
ไม่มี
ไหนวะโอ้เสียดายวะ
ไม่มี ไม่มี หมายความมั้ง
อือฮึ
ระเบิดเป็นรูป e-sport นะ แล้วก็แวบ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 นั่น
อ่าฮะเรืองแสงเลยเป็นโลโก้ เอ วีเอ
ใช่
เนาะ
น่าเสียดายนะขาดมีด
อืมถ้ามีมีก็รีวิวละแต่ไม่มีไง
ถ้ามีมีด มีด เอ่อ ถ้าคุณนึกไม่ออก คุณนึกสภาพ เอ่อ อันนั้น แล้วก็ทาด้วยสี สีอะไรวะ สีสีฟ้าแล้วก็เรืองแสงอะ
อันนั้นอันไหนก็เอาง่ายคล้ายๆซอนดาแบทแต่มีแขนอะเออประมาณนั้น
แล้วก็เขียนว่า
มันคือซอนดาแบทที่มีแขนเว้ย
แล้วก็เขียนว่า e-sport นะ ไอ้ไม่ ไม่ และเขียน เอ เอ แล้วก็ sport แล้วก็เอ่อ
อืม
เรืองแสงแค่นั้นเอง
อืมเดี๋ยว
ถ้าคุณนึกไม่ภาพไม่ออก
เดี๋ยวผมก็จะเอารูปประกอบมาให้ดูแล้วกันใส่ไว้ในคลิปเนี่ย
ครับ ได้ได้
อ๋อฮะ
โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับมาสั้นๆแค่นี้แหละ
จบละ อือฮึก็ไม่มีอะไรมาก
เพราะว่ามันไม่มีอะไร โอเคครับก็
ครับ
ลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ